สวัสดีครับ กลับมาแล้วอีกหนึ่งครั้งนะครับจากผลตอบรับที่ดีมากๆสำหรับผัดเผ็ดหนูนะครับผม วันนี้เราก็จะมาผัดเผ็ดไม่ใช่ <laughs> วันนี้เราจะมาทำต้มไก่บ้านนะครับต้มไก่บ้าน เช่นเคยครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่ม
เลือกถามเชฟโต๊ะ
เราเพิ่งจะมาทำกับข้าวกินนะครับ ก็วันนี้จะมาทำ ต้มไก่บ้านนะครับต้มไก่บ้าน ซึ่งอันนี้ผมจัดเตรียม วัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ารอบที่แล้วโดนคอมเมนต์ว่าเห็นตัวหนูเป็นตัวตัวเลยเขากลัวกันนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาทำอันนี้ไก่ผมสับเรียบร้อยแล้วหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อย อันนี้เป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน แล้วก็มีเครื่องที่จะเป็นเครื่องสมุนไพรที่จะใส่ในต้มนะครับ ก็จะมีตะไคร้ มีมะขามเปียกนะครับผม มีใบมะกรูด มีพริกนะครับ มีข่านะครับ แล้วก็ใส่หัวหอมนะครับสำหรับ เป็นการดับกลิ่นแล้วก็ช่วยเพิ่มรสชาติเป็นสมุนไพรด้วยมีประโยชน์ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น จะเห็นเป็นสีดำๆหน่อย เพราะว่า มันอยู่มานานแล้วใส่ตู้เย็นไว้เป็น อะไรนะ
ผักชีไปเรื่อย
ผักชีลาวนะครับผมผักชีไปเรื่อย
ของจริงนะ
ชีไปเรื่อยผักชีไปเรื่อยโอเค
ของสะสมนี้จะเกี่ยวข้องกับอาหาร
อ่ะฮะก็เดี๋ยวอันนี้ผมต้มน้ำไว้แล้วรอมันเดือดนะครับผมก็เดี๋ยวประมาณนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวใส่อันนี้เข้าไปก่อนนะครับผมใส่ไปต้มก่อน ต้มให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผมเดี๋ยวใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับผม ปึ๊บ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  นี่ครับใส่ไปเลย แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับผมแล้วก็ค่อยใส่ ตัว ไก่นะครับผม ใส่ตัวไก่นะครับผมแต่
เราอยากได้เขามาสะสมไว้
ผมจะใส่
มันมีความรู้สึก
คนอด้วยนะครับคนอเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ ให้กับ น้ำต้มนะครับผม ให้มัน ไม่ต้องปรุงมากนะครับก็ใส่เป็นคนอนะครับผม คนอรสต้มยำไปเลย ก็เดี๋ยวใส่ไปทั้งก้อนเลยนะครับ ให้มันเดือดแล้วก็ละลายไปกับน้ำนะครับผม ใส่ไปเลยทั้งก้อนนะครับ นี่ แล้วก็รอน้ำเดือดนะครับ รอน้ำเดือดสักครู่นะครับโอเคครับผมน้ำก็เดือดแล้วนะครับเดือดพอประมาณนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ไก่นะครับผมไก่ที่เราหั่นไว้แล้วจัดไว้เรียบร้อยแล้วเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ไปนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่เป็นไก่บ้านนะครับผม ก็จะเหนียวกว่าไก่ปกติไก่ที่ขายอยู่ในตลาดหน่อยนะครับแต่ความเหนียวมันคือความอร่อยของมันนะครับผม ใส่ไปเลย
ต่อไปเชิญครับพี่บาสถามใคร
ใส่ไปเลยครับ หมดเรียบร้อย
ถามอะไรเขาครับเชิญครับ
ใส่ไปแล้วเรียบร้อยครับผม จากนั้นเราก็รอครับผมทำการรอ หลังจากที่เราใส่ไก่ไปแล้วก็รอจนกว่ามันจะเดือดนะครับ
เชฟโต๊ะ
ก็เดี๋ยวปิดฝาไว้นะครับแล้วก็รอสักครู่ให้มันเดือดนะครับผมเดี๋ยวเราก็ค่อยมาใส่ ตัว เห็ดนะผมที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็ให้ไก่สุกสักหน่อยนึงก่อนนะครับผม แล้วค่อยมาใส่เห็ดที่เราเตรียมไว้แล้วค่อยมาปรุงรสกันอีกทีนะครับ โอเคครับผมนี่ก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการใส่นะครับเห็ดที่เราเตรียมไว้นะครับผม ใส่เห็ดที่เราเตรียมไว้นี่นะครับ ก็เดี๋ยวใส่ลงไปเลย ความจริงเขาจะใส่เป็นเห็ดนางฟ้านะครับผมแต่ ผมไม่มีเห็ดนางฟ้าเดี๋ยวก็จะใส่เป็นเห็ดอันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้เห็ด
เห็ดฟาง
นะครับผมเห็ดฟางแล้วก็เห็ดอะไรที่เขาเอาไว้ย่างนะครับ ใส่ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับเห็ดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกนะครับผมเดี๋ยวพอเราใส่เห็ดไปแล้วก็เดี๋ยวทำการปรุงนะครับผม เดี๋ยวการปรุงของผมก็อย่างที่บอกครับผมจะไม่ชิม ผมก็จะปรุงนี่ด้วยน้ำปลานะครับผม หน่อย ฟึบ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 พอ นะครับผมเดี๋ยวเค็มเพราะว่าผมก็ไม่ชอบกินเค็มนะครับผม เดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะฮะใส่อีกนิดนึงดีกว่าปึ๊บโอเค นี่ครับ น้ำปลาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวทำการคนสักครู่นะครับ ให้เข้ากันนะครับผมนี่ ไก่บ้านครับผมก็ต้องต้มนานหน่อยนะครับเพื่อให้มันยุ่ยนะครับผมไม่งั้นมันจะเหนียวเหนียวมากๆเหนียวจนเราไม่สามารถกินหรือแทะออกจากกระดูกได้นะครับผม นี่ก็เดี๋ยวรอ ให้มันยุ่ยสักครู่นะครับผมแต่ผมก็จะไม่ให้มันยุ่ยจนเกินไปเพราะว่า ไก่บ้านอย่างที่บอกว่าความเหนียวของมันคือ texture ที่ คนกินชอบนะครับผมเพราะว่ามันเหนียวแล้วมันกินอร่อยนะครับผม ความอร่อยของไก่บ้านนะครับผม นี่ใส่ผงชูรสนิดนึงนะครับผมเพื่อความอูมามิครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมนี่รสดีนะครับผมรสดีอีกหน่อยนึงนะครับผม ใส่รสดีลงไปหน่อยนึงไม่ต้องช้อนตวงไม่มีครับกะเอาล้วนๆปึ๊บพอ นี่ครับรสดีเรียบร้อยปรุงแค่นี้พอครับ หกไปนิดนึงนะครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยไว้สักพักนะครับผมอีกสักครู่ก็จะได้กินแล้วนะครับผม โอเค พอแล้ว เดี๋ยวก็ อันนี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับการปรุง ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับผมผักชีใบเลื่อย ผมก็จะใส่ไปเลยนะครับผมความจริงมันจะใส่ตอนที่เราเสร็จแล้วแต่ผมใส่เลยดีกว่าปึ๊บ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  ผมเพื่อความหอม นะฮะใส่ไปเลย ถ้ามีหอมผักชีก็ใส่หอมผักชีนะครับอันนี้ผมใส่ผักชีใบเลื่อยไปเลยอย่างเดียวนะครับผม ไม่มีหอมผักชีนะฮะ โอเค นี่เรียบร้อยนะครับสำหรับต้มไก่บ้านนะผมต้มไก่บ้าน นี่ก็เป็นต้มไก่บ้านที่ผม ทำมานะครับเมนูนี้ต่อจากเมนูหนูนาผัดเผ็ดนะครับผมหนูนาผัดเผ็ดใส่หน่อไม้เปรี้ยวนั่นเอง ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งครับผมซึ่ง2เมนูนี้ทำในช่วง3 ทุ่มถึง4 ทุ่มเหมือนกันอันนี้ทำ4 ทุ่มจะได้กินก็ประมาณเที่ยงคืนตี 1นะครับผม โอเค เดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยเลยแล้วก็ไปลองชิมกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วเพราะว่าดึกมากแล้วนะครับเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเริ่มตักใส่ถ้วยเลยเดี๋ยวชักปลั๊กออกก่อนนะครับ ปึ๊บพอแล้วนี่เดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปชิมกันเลยนะครับ ครับผม เครื่องจะเยอะหน่อยนะครับนี่ ขาไม่เอา เลย นะครับ น้ำเยอะๆหน่อยนะครับสดน้ำอร่อยมากคล่องคอนะครับผม กินร้อนช้อนกลางนะครับ โควิดไม่ต้องห่วงครับร้อนแบบนี้ โอเค ปึ๊บสักหน่อยหนึ่ง พอโอเคครับ เดี๋ยว ขอนิดนึง เสร็จแล้วครับผมสำหรับไก่บ้านต้มนะครับต้มไก่บ้านนะครับผมต้มไก่บ้านโอเคนี่เห็นหน้าตาไหมครับ น่าทานแน่นอนเดี๋ยวเราไปชิมกันได้เลยครับ นี่ครับผมต้มไก่บ้านนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันได้แล้วนะครับเพราะว่านี้ก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวเราชิมเลย นี่ ตับ ชิมที่ตับเลยนะครับ นี่ครับตับนะครับ เป่าก่อนเดี๋ยวลวกปากอย่างรอบที่แล้วครับ สุดยอดครับผมอร่อยสุดๆตับนะครับเดี๋ยวลองเนื้อกันบ้างว่ามัน นุ่มหรือเหนียวครับ แต่ร้อนมากโอเคนี่เนื้อนะครับ เดี๋ยวขอเป่าก่อนร้อน นี่ครับเนื้อ สุดยอด บอกได้เลยว่า อร่อยสุดๆครับ สูตรนี้ใครอยากเอาไปทำนะครับทำตามได้เลยนะครับผมอร่อยมากๆใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะขามเปรี้ยวเยอะหน่อยนะครับผม มะขามเปียกเยอะหน่อยนะครับผมรสชาตินี้อร่อยมากๆนะครับบอกได้เลยใครกินนี่บอกได้เลยต้องติดใจนะครับดูหุ่นก็รู้ครับว่าทำกับข้าวอร่อยขนาดไหนโอเคเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวกินข้าวก่อนนะครับเพราะว่าดึกมากแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมาทำเมนูใหม่ๆให้ได้ดูกันอีกนะครับใครชอบใคร ไม่ชอบยังไงหรือ มีคอมเมนต์อะไรจะพูดนะครับจะติดตามคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับช่อง หลงทั่วไทยผมหนึ่ง กุ๊กมือทองนี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วก็มาดึกแล้วเดี๋ยวนอนแล้วครับบ๊ายบาย